สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตรงกับวันอังคาร เมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ปล่อยปลาเพราะว่าเมื่อเช้าไปฉีดวัคซีน นี่ยังมีแผลเลย ก็ฉีดเสร็จก็กลับมาบ้าน แต่รู้สึกง่วงมาก เพราะว่าเมื่อเช้าตื่นตีห้าแล้วก็ได้คิวฉีดตั้งแต่แปดโมงต้องรีบไปหาที่จอด ก็เลยรีบไปแล้วก็กลับมาถึงบ้านรีบมาเคลียร์งาน แล้วเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายมีมีงานต่อก็เลยเออกะว่าเดี๋ยวกลับมานอนสักงีบก่อน ก็เลยทำคลิปให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไรบ้าง แล้วเลขอะไรให้โชคบ้าง ส่วนใครที่อยากได้แนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลแก้วลงไว้ในโน้ตกลุ่มแล้ว ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วไปดูในโน้ตกลุ่มได้เลย ส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ในในกลุ่มหมอแก้วนะคะ อยากได้แนวทางคลิป เอ่อการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลของวันที่สิบเจ็ดเนี้ย แก้วลงเอาไว้ถ้าใน Facebook หมอแก้วแม่นชัวร์แก้วปักหมุดไว้ด้านบน หรือหมอแก้วพารวยก็ปักหมุดไว้ด้านบนอยู่แล้ว ไปดูได้เลย แต่ส่วนเลขเด่นเลขอะไรเนี่ยขอแจ้งเฉพาะในกลุ่มก่อนนะคะ เนาะในกลุ่มมาลงเป็นตารางเป็นรูปให้แล้ว ถ้าอยากเข้ากลุ่มก็ทักมาถามได้ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้เข้านะคะอ่ะมาดูกันว่าทั้งเจ็ดวันจะต้องซื้อเลขอะไรกันบ้าง วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิง วันนี้เพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ย้ำเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงจะให้โชคให้ลาภนะคะ วันจันทร์และวันพุธสองวันนี้ให้ซื้อเลขยอดหนี้สิน ตอนนี้มีหนี้สินอยู่เท่าไหร่ ซื้อเลขอันนั้นนะคะ จันทร์กับพุธให้ซื้อเลขหนี้สิน เพราะวันนี้หนี้สินจะให้โชคให้ลาภเปลี่ยนจากติดลบให้เป็นบวกได้ค่ะ ส่วนคนที่เกิด วันอังคารให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนสองตัวท้ายสามตัวท้ายซื้อไปได้เลย ย้ำเลขบัตรประจำตัวประชาชนสองตัวท้ายสามตัวท้ายซื้อไปได้เลยนะคะ ส่วนคนที่เกิด วันพฤหัสให้ซื้อเลขทะเบียนรถ วันนี้เลขทะเบียนรถจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ย้ำเลขทะเบียนรถนะ ถ้าไม่มีเลขทะเบียนรถ วันนี้เรานั่งรถเมล์อะไร สายอะไรได้ตั๋วรถเมล์เท่าไหร่ หรือเราค่าใช้จ่ายในการเดินทางเมื่อเช้า หรือวันนี้ตั้งแต่ก่อนจะซื้อรถเลขเนี่ย จ่ายค่าใช้จ่ายเดินทางไปเท่าไหร่ซื้ออันนั้นก็ได้ค่ะ ลองดู วันศุกร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด ย้ำวันศุกร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด วันนี้ญาติผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ย้ำวันศุกร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด วันเสาร์ให้ซื้อเลขการทำบุญทำทาน ย้ำวันเสาร์ให้ซื้อเลขการทำบุญทำทาน เมื่อเช้าไปดูก็ได้ว่า เออเมื่อวานก็ได้ไปดูเลขเมื่อวาน ถ้าวันนี้ก็ไม่ได้ทำบุญปล่อยปลาไปดูเลขทำบุญปล่อยปลาเมื่อวานก็ได้เผื่อจะออกวันนี้ แต่ถ้าคุณไปทำบุญลงศพไปทำบุญอะไรมาที่ไหน หรือใครเขาโพสต์ ร่วมทำบุญในวันมาฆะคุณไปดูเลขแล้วคุณก็ซื้ออันนั้นก็ได้ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้นะคะ แก้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อย และใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวยนะคะ เออก็ไปดูแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาล หวยออมสินได้เลย พรุ่งนี้หวยออมสินออกนะ อย่าลืมใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วจิ้มจิ้มเอาไว้ได้เลย หวยออมสินเผื่อจะได้โชคค่าขนมวันพรุ่งนี้นะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ